ครับสวัสดีครับผมชื่อชนะประเสริฐนะครับ มีหน้าที่นะครับ เป็นไวยาวัจกรวัดหุบกระทิงนะครับวันนี้ได้รับหน้าที่นะครับมาบรรยายนะครับ พูดถึงเรื่องเป็นที่มาที่ไปนะครับณศูนย์การเรียนรู้เกษตรวิถีพุทธวัดหุบกระทิงแห่งนี้นะครับ บนพื้นที่นะครับประมาณ7ไร่นะครับอยู่ด้านหลังวัดแต่เดิมนั้นเป็นพื้นที่รกร้างนะครับ ท่านเจ้าอาวาสนะครับ ท่านพระมหาสงกรานต์สันติกโรนะครับท่านเจ้าอาวาสวัดหุบกระทิงท่านได้มีดำรินะครับที่จะพัฒนานะครับพื้นที่รกร้างด้านหลังวัดนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่จะรวบรวมปราชญ์ชาวบ้านนะครับที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านการทำการเกษตรก็ดีนะครับ การเพาะปลูกพืชไร่พืชสวนนะครับ ด้านในนะครับเราก็จะมีแปลงนาสาธิตนะครับมีการปลูกผัก ปลอดสารพิษด้วยนะครับวันนี้เราก็จะได้พาเด็กๆและนักเรียนนะครับมาร่วมกันเรียนรู้นะครับ รวมทั้ง เรียนรู้โดยรอบทั้งหมดนะครับของพื้นที่ศูนย์การเรียนรู้ของเรานะครับ สวัสดีครับคุณครูสวัสดีครับเด็กๆวันนี้
สวัสดีครับ
มาจากโรงเรียนไหนกันครับเนี่ย
โรงเรียนวัดหุบกระทิงครับ
ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ศูนย์การเรียนรู้เกษตรวิถีพุทธวัดหุบกระทิงแห่งนี้นะครับ ไม่ทราบวันนี้คุณครูพานักเรียนมาร่วมกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ จะพานักเรียนนะคะ มาดู ศูนย์การเรียนรู้ที่นี่ค่ะ จะให้คุณชนะนะคะ ช่วยแนะนำนะคะ
ได้ครับ
ว่ามีการเรียนรู้ใดบ้างที่เด็กๆจะสามารถเรียนรู้แล้วนำไปต่อยอดในการประกอบอาชีพได้นะ
ได้เลยครับยินดีครับเดี๋ยวเราไปชื่นชมนะครับไปชมโดยรอบศูนย์การเรียนรู้ของเรานะครับ ครับในตอนนี้นะครับเราพาน้องนักเรียนนะครับมาร่วมกันเยี่ยมชมที่แปลงนาสาธิตนะครับแต่ณวันนี้นะครับที่แปลงนาสาธิต เป็นช่วงที่มีฤดูการเก็บเกี่ยวไปเรียบร้อยนะครับ วันนี้เราอาจจะเห็นแต่ฟางนาฟางข้าวนะครับเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศเก่าๆนะครับที่ทุกท่านสามารถมาร่วมกันเยี่ยมชมมาเรียนรู้กันได้นะครับวันนี้หวังว่าน้องๆจะได้รับความรู้ได้รับความสุขนะครับ มีคำถามอะไรไหมครับ
มีครับแล้วนี่เป็นข้าวพันธุ์อะไรครับ
ข้าวแปลงนี้จะเป็นข้าวพันธุ์เหลืองปะทิวครับ จะมีการเพาะปลูกหมุนเวียนเปลี่ยนไปทั้งปีครับ มหากาแฟบุญนะครับยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะครับที่ได้มาเยี่ยมชมในวันนี้นะครับ ครับในช่วงนี้เราอยู่ที่ในส่วนของจุดจำหน่ายสินค้านะครับซึ่งเป็นของที่ระลึกในชุมชนและรวมทั้งเป็น ผลิตภัณฑ์ในชุมชนด้วยนะครับจากที่เราได้ไปเยี่ยมชมนะครับได้กล่าวไปเบื้องต้นนะครับเรามีข้าวนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ของทางศูนย์การเรียนรู้ของเรานะครับเป็นข้าวตรามหากาแฟบุญข้าวข้าวกล้องนะครับ ที่กล่าวไปว่าเป็นยาอายุวัฒนะชั้นดีนะครับ วันนี้แนะนำให้ทุกท่านได้มาซื้อหามาอุดหนุนนะครับ เป็นสินค้าของดีของวัดหุบกระทิงของเรานะครับ ครับตอนนี้นะครับเราเดินมาถึงที่ยังแปลงสาธิตการปลูกผักนะครับ ด้านในศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ เป็นแปลงผักลอยฟ้านะครับ ซึ่งเราได้รับความร่วมมือนะครับจากภาคเอกชนนะครับ ได้มาจัดทำเป็นแปลงผักลอยฟ้าให้นะครับ เราก็จะมีการเพาะปลูกหมุนเวียนเปลี่ยนไปแบบนี้นะครับ โดยเราไม่ใช้สารเคมีใดๆนะครับ
อันนี้คือผักอะไรครับ
อันนี้เรียกว่าผักกวางตุ้งนะครับ ผักกวางตุ้งนี้เป็นพืชที่ ผักที่ปลูกง่ายนะครับ เราก็มี วัชพืชบ้างนะครับ ก็จะมีกลุ่มจิตอาสานะครับ เข้ามาช่วยรดน้ำพรวนดินทุกวันทุกเย็นนะครับ เมื่อถึงเก็บเกี่ยวได้นะครับ ก็จะมีการเก็บไปปรุงอาหารจำหน่ายที่บริเวณด้านในตลาดร่มสักนะครับ วันนี้เด็กๆ น่าจะอยากลองเก็บผักด้วยมือเด็ก ๆ เองไหมครับ
อยากครับ
เดี๋ยวเรามาเก็บผักกันนะครับ
นะคะ แล้วต้นไหนเก็บได้แล้วบ้างคะ
ครับแปลงนี้นะครับค่อนข้างจะเป็นแปลงที่สมบูรณ์แล้วนะครับ วันนี้น้องๆเลือกเก็บผักด้วยมือน้องเองได้นะครับ วันนี้เราได้นักเรียนหุ่นแม่ครัวนะครับ มาลองเก็บผักด้วยมือเองนะครับ เชิญเลยครับ
ต้นไหนคะ
น่าจะต้นนี้ดูก็แก่นะครับ
โอเค
หนูเลือกต้นใหญ่ๆนะครับ ที่เป็นสีเขียวสมบูรณ์ใบสมบูรณ์นะครับ ครับณศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้นะครับ เรามีอีกหนึ่งกิจกรรมพิเศษนะครับ ที่จะได้แนะนำนะครับให้ทุกท่านนะครับ ได้มาร่วมกันเยี่ยมชมนะครับ โอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านนะครับ มาร่วมกันสนับสนุนนะครับ ขนมไทยโบราณที่ทางวัดเรานะครับ ได้มีการอนุรักษ์ไว้ คือการสาธิตการกวนกะละแมกะทิสดแบบโบราณนะครับ ในการสาธิตการกวนกะละแมนี้นะครับ จิตอาสาทุกท่านที่ได้มาร่วมกันกวนกะละแมนะครับ เป็นจิตอาสาคุณลุงคุณป้านะครับ ตื่นกันมาตั้งแต่เช้าตรู่นะครับ มาจุดไฟเตาฟืนนะครับ ตั้งกระทะกวนกะละแมกันตั้งแต่ประมาณตี 5นะครับหนึ่งสูตรนี้เราจะใช้เวลาอย่างน้อยนะครับ 4-5 ชั่วโมงนะครับ เราก็จะได้กะละแมที่มีความเหนียวนุ่มหวานมันนะครับ กะละแมของทางวัดกระทิงนี้นะครับ เรามีการปรับสูตรให้หวานน้อยลงเพื่อสุขภาพของทุกท่านด้วยนะครับ ทางจิตอาสานะครับก็จะมีการ ใส่แพคเกจจิ้งนะครับที่สะดวกในการรับประทานนะครับ
สำหรับวันนี้ขอขอบคุณคุณชนะมากเลยนะครับ ที่ให้โอกาสพวกผมมาศึกษาเรียนรู้ ศูนย์การเรียนรู้เกษตรวิถีพุทธ และพวกผมจะนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันต่อไปครับ ขอบคุณครับ
ด้วยความยินดียินดีต้อนรับเสมอครับ
ครับ